สวัสดีนะครับ ผมวายอาข่านะครับทุกคน วันนี้ ระหว่างที่ไปทำงานหิมะตกพอดีครับทุกคน ดู ดูครับ หิมะตกครับ ตอนนี้ โอ้โห เข้างานลำบากเลยทีนี้ดู ลื่นด้วย โอ้โห มีลมด้วยทุกคน ดูหิมะตก โอ้โห ลำบากเลยทีนี้ ว้าว หิมะตกนะทุกคน แรงมาก ลมแรงด้วย ดู อุ๊ย ดูหิมะตกแรงมากเลยนะทุกคน หนาวก็หนาว งานก็ต้องทำ ดูนะฮะ ลำบากเลย หิมะตกนะฮะ ช่วงที่หิมะตกนี่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะทุกคน แต่ถ้าช่วงที่หิมะละลายเนี่ย โอ้โห โคตรหนาวเลยอะ จะบอกให้ นี่เราต้องใส่มาหนาๆ อย่างนี้เลยนะ กันหนาวทุกคน กันหนาว หนาว หนาว ดูหิมะตกนะฮะ อันนี้คือระหว่างที่เราไปทำงานนะครับ เริ่มเดินตลอดเนาะ ฝั่งนี้ไม่ค่อยเห็นเลยเพราะว่าแสงไฟสีขาวเนาะดู ไอ้ที่ขาวๆนี่คือหิมะนะทุกคนเนี่ย เพิ่งตกใหม่ๆเลยในวันเนี้ย ดู โอ้โห เวลาหิมะตกก็สวยนะทุกคน แต่เวลามันละลายเนี่ยดิ หนาวมาก ลำบากแค่ไหนก็ต้องทำงานนะทุกคน ถ้าไม่ทำงานก็ไม่มีกินนะ ไม่มีกินไม่มีใช้เนาะ อ๋อ หิมะตกแต่เช้าเลยวันนี้ น่าจะตกทั้งวันอ่ะทุกคนวันเนี้ย ดูนะหิมะตก เราเข้างานแต่เช้านะทุกคนก็เลย ยังไม่ค่อยมีคนนะฮะ ดูครับ โอ้หิมะตก โอ้ใกล้จะถึงโรงงานแล้วทุกคนดียังดีหน่อยนะ อยู่ใกล้ๆโรงงานทุกคนก็เลยใช้เวลาไม่นานก็ถึงโรงงานแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูข้างในอีกทีนึง ว้าวโอ้มีลมด้วย หนาวเลยทีนี้โอ้หิมะตกนะ โอ้ โอเคครับทุกคน ได้เวลาเข้างานแล้วนะทุกคน หิมะตกแรงมาก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณครับ